I've spent it all on AI video clips.
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on AI video clips.
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on AI video clips.
Excuse
โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ VIP Thai Angel Investors Club by โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ VIP Thai Angel Investors Club by โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ VIP Thai Angel Investors Club by โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณ
Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ
Directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on AI video clips.
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on AI video clips.
โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ VIP Thai Angel Investors Club by โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ VIP Thai Angel Investors Club by
โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on AI video clips.
โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ VIP Thai Angel Investors Club by
โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club
นะก็ อันนี้เป็น Veo 3 นะครับ จาก Google นะ ผมสมัครโปรนะครับเนี่ย จ่ายตังค์นะ จ่ายตังค์นะ แล้วก็ใช้ Veo 3 นะครับ มันก็ ตรง prompt บ้างไม่ตรง prompt บ้างนะ เดี๋ยวเรามาดู prompt เนี่ย นี่ครับ prompt เนี่ยบอกว่า จะ create funny video นะ <laughs> interview นะครับ 8 วินะ แต่มันดัน voice over เนี่ย ภาษาไทยนะ แต่มันดัน คุยเป็นภาษาอังกฤษเฉยเลยนะเนี่ยดูนะ
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on AI video clips.
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on AI video clips.
นี่เห็นไหมครับ มาดูตัวนี้ ตัวนี้ prompt text overlay text นี้ก็ไม่ตรงนะ text นี้ก็ไม่ตรงนะครับ แต่ว่า เสียงพูด ก็พอได้อยู่นะ เสียงพูดพอได้อยู่
คุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ VIP Thai Angel Investors Club by โอกาสธุรกิจ ไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ VIP Thai Angel Investors Club by โอกาสธุ
นะครับ เสียงพูดได้ ภาษาไทยนะครับ แต่ไอตัวเนี้ย ก็เปลี่ยนนะ Voice over script ไทย มันดันพูดภาษาอังกฤษเฉยเลย แล้วมันไม่ขำด้วยนะ มันไม่funny video เลย มันก็ออกแนวทางการเหมือนเดิมนะครับ
โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel
นะอันนี้ก็ Professional Modern Cinematic Business มันก็ได้อยู่นะ พอได้อยู่นะครับ ภาษาได้แต่ว่า
Angel Investors
อักษ รหรือฟอนต์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรงนะ มันเขียนหลุดไปเยอะอยู่นะ
Club คลิกดูเลยครับ
เนี่ยมันเขียนหลุดไปเยอะอยู่นะ
โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่
นะ อย่างนี้นะครับ AI มันก็ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง <laughs> โอเค แล้วพบกันคลิปหน้าครับ